เนาะแล้วยิ่งในสถานการณ์เลือกตั้งเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าเงินเทาๆเนี่ยมันไหลออกมาเพื่อที่จะมาจูงใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปโหวตสนับสนุนพวกทุนสีเทาเราเห็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารในการทำลายพรรคการเมืองที่ มีจุดยืนในการอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกทุนสีเทาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า state capture หรือทุนเทายึดประเทศดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่ผมเนี่ยเคยกลับไปย้อนดูว่าผมเริ่มพูดเรื่องนี้หรือทำเรื่องนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาหลังจากนี้ก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผมจะผลักดันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในมิติของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติมิติในเรื่องของการค้ามนุษย์มิติในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับในการหลอกลวงคนและก็รวมไปถึงมิติทางการเงินที่จะต้องเพิ่มความเข้มแข็งให้ระบบการเงินของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมีภูมิต้านทานที่ดีกว่านี้ดังนั้นเนี่ยทันทีที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยพี่น้องจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้แน่นอนแน่นอนมันอาจจะไม่ได้เร็วนะครับเพราะว่ามันมีความยากแน่นอนเราไม่ปฏิเสธเนาะแต่อย่างน้อยที่สุดขั้นต่ำที่สุดคือพวกกลุ่มเป้าหมายที่เรามองว่าเป็นเครือข่ายอาชญากรรมที่เรามีชื่อมีหลักฐานเนาะผมคิดว่าเราสามารถดำเนินการได้เลยส่วนในแง่ของการเเพิ่มภูมิต้านทานให้กับระบบการเงินเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับแต่ก็มองว่าอยู่ในวิสัยที่สามารถทำได้ไม่ยากนะครับผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดไอ้เรื่องว่าจับรัฐบาลยากหรือง่ายหรืออะไรมันต้องถามว่า ตัดผมฐานะนักการเมืองเลยนะถามทุกคนว่าเป็นพลเมืองประเทศนี้เราอยากเห็นนักการเมืองที่มีอำนาจเนี่ยเป็นพวกสีเทาหรือเปล่า
เออผมว่าโดยส่วนใหญ่ก็
เรา คงไม่มีใครอยากให้นักการเมืองของเราหรือคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเป็นพวกที่แบบไปเครือเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์รับเงินจากเว็บพนันหรือเป็นเจ้าของเว็บหรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือมีประวัติในเรื่องของการค้ายาเสพติดหรือนำเข้ายาเสพติดใช่ไหมฮะเราคงไม่ได้อยากได้นักการเมืองแบบนั้นดังนั้นเนี่ยมันต้องเอาเป้าหมายตรงนี้เป็นตัวตั้งและเราไม่อยากให้พวกนี้เกิดขึ้นทีนี้สิ่งที่มันจะต้องวางว่ากันต่อไปก็คือแล้วภายใต้เงื่อนไขแบบนี้จะดำเนินการอย่างไรให้เป็นรัฐบาลดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอยากให้เราสามารถเอาพวกนี้ออกจากการเมืองได้ง่ายมันมีวิธีการเดียวฮะคือทำให้พรรคประชาชนเข้มแข็งที่สุดทำให้พรรคประชาชนชนะเลือกตั้งมากที่สุดแล้วเราเนี่ยจะเสียงดังที่สุดในการกำหนดทิศทางของประเทศไทยหลังจากนี้